ทุกคนดูห้องสิเลิศมาก บรรยากาศข้างหลังดีมาก One of the best จริงๆ ทุกคนนี้ไม่ได้อวยนะ พูดจากหัวใจจริงๆ เพราะเมื่อกี้เดินไปวัดพุทธยิ่งรู้เลยว่า ว้าวเลย สมควรจะมาพักที่นี่เพราะสามารถเข้าไปในเมืองก็นิดเดียวเข้าไปวัดพุทธก็นิดเดียวแล้ววิวสวยมากไปชมรอยพระพุทธบาทนะฮะที่ในหลวงรเก้าและสมเด็จพระเทพเคยเสด็จมาที่นี่ที่วัดแห่งนี้ด้วยเดินไปนิดเดียวทุกคนจริงๆเลยออกไปด้านหน้าเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะพาไปไหนเรามาดูกันนะทุกคนนะหิวข้าวทุกคน เราออกทางนี้ได้ทุกคนจะพาชม แต่ขอย้ำนะฮะใครมาที่นี่เนี่ยชิกุไทยแลนด์นะฮะเป็นแนวคาเฟ่อาหารตามสั่งอาหารเกาหลีมีหมดทุกคนจ๋า ไม่ต้องเคอะเขินฮะแต่โดยส่วนตัวแล้วนี่จะเป็นเขินๆนะฮะถ้ากินถ้าเกิดว่าไปนั่งถ่ายไปกินไปในโรงแรมชิคุก็จะเขินมากแต่เราก็จะบอกต่อนะ บอกต่อว่าทุกคนควรจะลองฮะมาคาเฟ่มาชิคุไทยแลนด์เดี๋ยวจะมีเวลาเราจะพาไปชมด้านในนะว่ามีเมนูอะไรบ้างทุกคนจ๋าดีไหมเออแต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะแบบชอบกินอาหารแบบแนวสตรีทฟู้ดมากกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวว่าจะไปกินอาหารป่าไหมแถวๆนี้เขาบอกว่ามีอาหารป่า ผัดเผ็ดกบอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าแบบแนวบ้านๆแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบแนวไฮโซแบบชิกุไทยแลนด์ก็ที่โรงแรมเลยตรงนู้นเลยฮะทุกคนจ๋า เนาะเราค่อยไปถ่ายไหมไปถ่ายบรรยากาศอะไรเงี้ย ทุกคนให้เห็นว่ามีเมนูอะไรบ้าง ก็ข้างหน้าเมื่อกี้ในคลิปที่ อี พี ที่แล้วทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วเนาะเราถ่ายก็จะเป็นอาหารจานเดียวด้วยนะอ่า ก็โอเคเลยแหละนะครับ ตามสั่งตามไหลไปกะเพราไข่ดงไข่ดาวน่าจะมีแหละนะครับ จากนั้นกลางคืนตอนเย็นเขาก็มีร้องคาราโอเกะดนตรีสดก็มีจ้ะทุกคนจ้ะ ดนตรีสดสิเนาะเมื่อวานเขาเล่นกันสดๆไม่ใช่คาราโอเกะด้วยซ้ำ นี่ฮะชิกุไทยแลนด์ เห็นไหมฮะ นะ ดูด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอก ร้านอาหารและเครื่องดื่มเปิดทุกวันเจ็ดโมงจนถึงสองทุ่มทุกคน ไปเราพาชมเมืองจะได้รู้ว่ามาพักที่นี่แล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยมีบรรยากาศยังไง นะฮะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาก็จะไปเทศบาลได้ไปถนนสวรรค์วิถีวัดเขากบวรนาถบรรพตทุกคนเจดีย์สวยมากเจดีย์สมัยสุโขทัยเลี้ยวซ้ายนี้ไปวัดพุทธไงวัดพุทธมงคลนิมิตทุกคนจ๋าที่เราพาไปเมื่อ อี พี ที่แล้ว นะครับ อากาศดีทุกคน เห็นเขาไหม เนี่ย คีรีวงศ์ วัดคีรีวงศ์ทางขึ้นอาจจะอ้อมไปทางหน้าวัดคีรีวงศ์จะสะดวกมีทางขึ้นรถขึ้นค่ะใครจะเดินขึ้นออกกำลังกายก็ได้นี่คือถนนอมรินทร์วิถีนะถนนเส้นนี้มีรถสองแถวผ่านสีเหลืองทุกคน สีเหลืองมาวัดวัดไซต้าอยู่ตรงนี้เองวัดไซต้า นะครับ เดินชมเมืองกันทุกคน อุ้ย กล้วยสุกทุกคนนี่ กล้วยสุกในเครือเลยทุกคนอยากได้มากเนี่ยสุกแดงแบบนี้อุ้ย บ้านเจ้าของอยู่ไหม อ๋อมันเป็นแบบ สวนลับๆอ่ะทุกคนจ๋า โอ้ย เจ้าของไปไหนอะอยากจะได้กล้วยสุกแบบนี้มันแบบดูน่าหวานสดอร่อยมาก วัดไซใต้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ทุกคนจะมีหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโตเขาจะมีงานประจำปีด้วยนะ ประมาณเดือน มีนาไหมรู้สึกเมื่อกี้เขาติดป้ายเอาไว้อะ นี่ไงทุกคนดอกแพงพวยจำได้ไหมจะมีสีขาว original กับสีชมพู เป็นแบบพันธุ์ดั้งเดิม ต้นฉบับเลยทุกคน ดอกแพงพวย วัดไซใต้อยู่ซ้ายมือครับทุกคนจ๋าที่มีหลวงพ่อทวดแล้วก็หลวงพ่อโต เจ๊ดรีมนี่ไงเจอแล้วเจ๊ดรีม ที่เราเห็นแบบเป็นแนวอาหารป่า street food ทุกคน มีเป็นอาหารตามสั่งข้าวหมูกงหมูกรอบขนมจีนด้วยเหรอวะนี่ไงทุกคนไป ทุกคนจ๋า เจอแล้วทุกคนนี่ เจอแล้วร้านในดวงใจ ส้มตำด้วยนะทุกคนนี่ รถโอ้นี่วัดไซใต้อยู่ตรงนี้ไง อืม โอ้ยทุกคนร้านน่านั่งมากด้านในมีด้านในด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมแบบเข้ามาจากด้านนอกเมื่อกี้ นี่ฮะทุกคนวัดไซหน้าตาแบบนี้ทุกคนจะ อาคารจะสวยนะมีโบสถ์อุโบสถจะสวยมากอยู่ตรงนี้เองเนี่ยด้านหน้าเรานี่เองทุกคนร้านอยู่ตรงหน้าร้านเลยวัดอยู่ตรงหน้าร้านเจดรีมเลยทุกคน นะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูรูปไหม อ่านะครับทุกคนนี่สวยนะ หลวงพ่อทวดหลวงพ่อโต ทุกคน มีต้นไม้สวยๆด้วยทะลุไปออกประตูวัดด้านหน้าด้านนู้นนะครับก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยทุกคน มีหลวงพ่อทวด นะครับ อุ้ยมีพระนอนด้วยเหรอครับทุกคน อ๋อมีพระนอนด้วยเราชอบชมพระนอนนะสักการะพระนอน โบสถ์สวยมากหลังนี้จะบอกให้ทุกคน เนี่ยทุกคนวัดเขากบแปดร้อยเมตรเองนะจากร้านเจดรีมเนี่ย ทุกคน วัดเขากบที่มีเจดีย์สมัยสุโขทัยสวยมากก็จะมีงานวัด อะไรของเขาแบบประจำนะทุกคนดูสวยมาก เนี่ยทุกคนวัดไทรใต้กับวัดคีรีวงศ์นะ ห่างกันแค่กิโลกับเก้าร้อยเมตรทุกคน เดินไปได้เลยทุกคนจะสามารถเดินไปเดินออกวัดพุทธได้แล้วก็เป็นศาลหลักเมืองก็เดินไปขึ้นทางเข้าวัดคีรีวงศ์แล้วก็ขึ้นตรงข้างบนยอดเลยได้ทุกชมเมืองจะสวยมากทุกคน เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศของป้าพานะฮะร้านป้าพาจะอยู่ตรงนี้เลย หน้าวัดไทรใต้ทุกคนบรรยากาศเลิศมาก เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ จะได้นั่งสบายๆนะฮะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ